ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาลรวมถึงข่าวดังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียช่องสตางค์มีเดียช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ 18 ธันวาคม 2567 ครับข่าวดีครับเตรียมประกาศรายชื่อคนได้ 10,000 บาทในวันที่ 19 ธันวาคมนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรผู้พิการ แล้วไม่เคยได้รับเงิน 10,000 บาทมาก่อนในรอบเก็บตกที่ผ่านมานะครับหากใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและไปแก้ไขบัญชีพร้อมเพย์ให้ถูกต้องภายในวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมาเงินจะเข้าบัญชีคุณในวันที่ 19 ธันวาคมนี้ 10,000 บาทสำหรับผู้พิการนะครับที่เป็นผู้พิการแต่ไม่เคยมีบัตรเลยแล้วไปทำใหม่หรือคนที่เป็นผู้พิการบัตรหมดอายุไปต่อบัตรใหม่ภายในวันที่ 3 ธันวาคมนะครับคุณก็จะได้รับเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์วันที่ 19 ธันวาคมนี้หรือเข้าบัญชีที่คุณได้รับเงินพิการรายเดือนในวันที่ 19 ธันวาคมนี้เหมือนกันนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าหากคุณไปแก้ไขในเรื่องของข้อมูลเรียบร้อยแล้วสามารถเช็คได้นะครับที่แอปพลิเคชันรัฐจ่ายสามารถดาวน์โหลดฟรีไม่ว่าคุณจะใช้มือถือ Android หรือ iPhone นะครับแอปพลิเคชันรัฐจ่ายโลโก้ของแอปจะเป็นแบบนี้เมื่อคุณเข้าไปในแอปนะครับก็จะให้คุณใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักและกดตรวจสอบคุณจะรู้เลยว่าคุณจะได้รับเงินวันที่ 19 นี้หรือไม่นั่นเองนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์มาใต้ล่างนี้หากคุณมีรายชื่อในการรับเงินบอกเลยนะว่ามีโอกาสได้รับเงินวันที่ 19 นี้ขอแสดงความยินดีด้วยล่วงหน้านะครับใครที่มีคำถามอะไรนอกจากนี้คอมเมนต์มาละกันเดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ